สวัสดีนะทุกคน Merry Christmas
Merry Christmas ครับทุกคน วันนี้ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างฝากเที่ยวเผื่อด้วยนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันในแมปวาดรูปแปลงร่างให้มีชีวิตจริงๆขึ้นมา เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปวาดกันเลย แล้ววันนี้ก็เป็นวันเทศกาลวันคริสต์มาส วันนี้เราเลยกะว่าจะวาดรูปที่เกี่ยวกับอีเวนต์ของคริสต์มาสนะ แล้วรูปแรกที่เราจะวาดในวันนี้ก็คือต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสของเราเนี่ยก็จะเป็นต้นสนสีเขียวนะคะ ใบมันก็จะหยักๆแบบนี้นะ เราจะวาดรอยหยักค่ะประมาณ3ชั้นด้วยกันเนาะ
ถ้าอย่างนั้นเอามาตอนคริสต์มาสพี่เคนก็ต้องวาดคุณลุงซานตาคลอส
แล้วก็ลำต้นของต้นคริสต์มาสนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาล หลังจากนั้นเราก็จะลงสีของต้นสนคริสต์มาสนะคะ ให้เป็นสีเขียวทั้งหมด เราจะระบายให้ทั่วๆเลยนะ แล้วก็เก็บรายละเอียดตรงนี้นิดนึง แล้วก็วาดรูปดาวค่ะ รูปดาวเนี่ยเราจะไว้ข้างบนสุดของต้นคริสต์มาสเลยนะ หลังจากนั้นก็จะตกแต่งด้วยรูปบอลคริสต์มาส แล้วก็จะใส่ไปหลายๆสีนะคะ สีแดง สีชมพู สีน้ำเงิน แล้วก็สีฟ้า แล้วก็ใส่ความแวววาวลงไปด้วย เราจะใส่ขีดขาวๆแบบนี้
แล้วเตาผิงไฟอยู่ทางไหนอะเนี่ยคุณลุงซานตาคลอสจะปีนเอาของขวัญไปให้เด็กๆที่ต้นคริสต์มาสน่ะ
อันนั้นเดี๋ยวต้องรอเที่ยงคืนกันนะ
อาจื๋ย
<laughs> แล้วก็วันคริสต์มาสเนี่ยจะขาดกล่องของขวัญไม่ได้เลยนะ เราก็จะวาดกล่องของขวัญลงไปด้วย กล่องของขวัญของเราเนี่ยก็จะมีหลายๆไซส์เนาะ ก็จะมีทั้งไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่ แล้วก็จะวาดกล่องของขวัญเนี่ยเป็นสีดำกันนะคะ แล้วก็จะลงสีต่อเลยค่ะ กล่องใบนี้ แล้วก็จะลงเป็นสีชมพูก่อนนะ แล้วก็จะตัดเส้นด้วยสีดำ แล้วก็ระบายริบบิ้นหรือว่าโบนะคะ เป็นสีเหลืองแล้วกันเนาะแล้วก็ส่วนกล่องใบเล็กเนี่ยเราก็จะระบายเป็นสีฟ้าค่ะ แล้วก็ใส่โบเป็นสีชมพูดีกว่านะ
อุ้ยไหนกล่องเลยเหรอของใครบ้างอะมีของพี่เคนป่ะ
ไม่มีของพี่คิน
อ้าวเฮ้ย
<laughs> เขามีให้เฉพาะเด็กๆ
ใจร้ายอะ
<laughs> แล้วก็อีกกล่องนึงเนี่ยเราก็จะระบายเป็นออกโทนสีส้มนะคะ ระบายเป็นโบสีฟ้าเนาะ หลังจากนั้นตรงพื้นค่ะ เราจะเพิ่มพื้นด้วยหิมะนะคะ หิมะเนี่ยเราก็จะระบายเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะ เพราะว่าตอนแรกเรากะว่าถ้าระบายเป็นสีขาวเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นเนาะ เราเลยเลือกระบายเป็นสีฟ้าอ่อนๆมากๆดีกว่านะ เสร็จแล้ว ต้นคริสต์มาสของเรา
พี่เคนก็เสร็จแล้วเหมือนกันมาดูพี่เคนดิ
ไหนคะดูหน่อยดิ พี่เคนว่าเป็นซานตาคลอสเหรอ
ใช่แล้วอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวลืมขีดสีขาวนิดนึงเติมแป๊บหัวแหว่งเลย
นั่นมันเจ้าเจ๊กระต่ายน้อยนี่นะอุ๊ยดูดิน้องยาดาเขาว่ากวางเรนเดียร์จ้ะล่ะ กวางเรนเดียร์รูดอฟจมูกแดง <laughs> อันนี้มันเหมือนเจ้าแจ็คกระต่ายหรือเปล่าอ่ะ
อุ้ยน่ารักเชียว อย่างนี้ก็ครบคู่พอดีสิพี่เคนจะขี่ไปส่งของขวัญให้เด็กๆด้วยโอ้โหโหโหเสร็จแล้ว Merry Christmas จ้าเด็กๆโอ้โหโหโห ใครอยากได้ของขวัญของคุณลุงซานต้าบ้าง
แต่ว่าคุณลุงขาจมนะ
อ้าวเฮ้ย
ขาจมไปที่พื้นเฉย
คิดว่ามันคือหิมะก็แล้วกันนะโอ้โหโหโห Merry Christmas จ้า กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ทำไมของพี่เคมันอ้วนเตี้ยตันแบบเนี้ยดูของน้องดิออกจะน่ารักเห็นป้าเป็นกวางน้อยด้วยแหละเอาล่ะถ้าอย่างนั้นเราก็ไปวาดรูปที่2กันต่อเลยดีกว่านะแล้วก็รูปที่2นะคะเรากะว่าจะวาดเป็นรูปคุณ snowman เนาะคุณ snowman เนี่ยเขาก็จะทำจากหิมะใช่ไหมตัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นหิมะทั้งหมดแต่ว่าเราจะเพิ่มหมวกคุณลุงซันตาคลอสลงไปค่ะเป็นหมวกสีแดงนะคะเป็นหมวกวันคริสต์มาสแหลมๆแบบนี้แล้วก็ระบายสีแดงลงไปแล้วก็ตรงนี้จะมีหยักๆนิดนึงนะเป็นรอยขอบของหมวกค่ะ
ถ้าอย่างนั้นรูปที่สองของพี่เคนวาดรูปขนมคุณคุกกี้ขิงดีกว่า
อ๋อพี่เคนว่าคุกกี้ขนมปังขิงเหรอ
ใช่แล้วอร่อยด้วยนะเอ้ยกินไม่ได้ดิอันนี้เขามีชีวิตนะ
อันนี้คือกินไม่ได้มันแค่มีชีวิต <laughs> มันคือตัวเรานะแล้วก็จะต้องมีผ้าพันคอไหมพรมให้เขาด้วยค่ะเราวาดลวดลายเพิ่มเติมดีกว่าเนาะเป็นลายตัดขวางสลับสีแบบนี้นะคะแล้วลำตัวของเขาก็จะกลมๆหน่อยกลมดิกแบบนี้แล้วก็ตรงนี้เราก็จะระบายสีค่ะออกสีแบบขาวๆฟ้าๆนิดๆนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสีขาวเข้มๆเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่เนาะหลังจากนั้นเราก็จะระบายผ้าพันคอของเขาค่ะเราจะเริ่มลงสีเขียวก่อนลงสีเขียวแบบนี้แล้วก็จะตัดเส้นด้วยสีเหลืองนะคะหรือว่าจะเป็นสีแดงก็ได้นะแต่ว่าเราว่าสีเหลืองมันแปลกดีเนาะเพราะว่าหมวกของเขาว่าเป็นสีแดงอยู่แล้วนะเอาล่ะเสร็จแล้วผ้าพันคอหลังจากนั้นใส่กระดุมให้เขานิดหน่อยเป็นกระดุมสีแดงแล้วกันนะแต่เพิ่มความแวววาวลงไปแล้วก็ตรงนี้ค่ะจะมีระบายเป็นจุดๆสีแดงๆนิดนึงนะคะแล้วคุณ snowman เนี่ยเขาก็จะต้องมีมือกับแขนด้วยเนาะแล้วก็จะวาดถุงมือให้เขาทั้งสองข้างเลยแล้วก็ระบายถุงมือสีแดงลงไปด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นถุงมือสีแดงเหมือนกัน
อุ้ยงานงอกแล้วพี่เคนวาดไปวาดมาหิวเลยเนี่ยมันน่ากินอย่างเงี้ย
อย่าเพิ่งกินตัวเอง <laughs> อันนี้เราใส่แขนให้กับคุณ snowman เนาะแล้วก็ใส่ลูกตาให้เขาค่ะมีแววตาแล้วก็ในตาสีขาวนะคะจมูกของคุณ snowman เนี่ยจะทำจากแครอทนะคะแล้วก็ใส่รอยยิ้มให้เขานิดหน่อยเป็นจุดๆแบบนี้เนาะแล้วก็ตรงพื้นค่ะเราจะระบายเป็นคล้ายๆกับหิมะนะคะเพราะว่าคุณ snowman เนี่ยยังไงก็ต้องอยู่กับหิมะอยู่แล้วแล้วก็บริเวณตรงหมวกเนี่ยค่ะเราจะเพิ่มใบคริสต์มาสลงไปนะคะอันนี้ก็จะหยักๆนิดนึงนะแล้วก็เติมสีเขียวลงไปค่ะหลังจากนั้นก็จะใส่ลูกเชอรี่ลงไปค่ะเฮ้ยเสร็จแล้วน่ารักเอาเป่า
ฮะไหนไหนไหนดูหน่อยดูหน่อยอุ้ยดูน้องยาดาสิเขาวาดรูปอ้อมด้วย
โอ้ยเหมือนของเราเลยแล้วเป็นหูแมวด้วยนะ
นี่พี่เคนน่ากินเมา
อีทำไมคิ้วเข้มอย่างกันชินจังเลยอะ <laughs> นึกว่าชินจังเลยเนี่ย
อย่ามาเผลอแทะพี่เคนนะ โอ้โหทำไมของอ้อมมันแอปแบลขนาดนั้นนะแวววาวเชียววาวทั้งตัวเลย
เอาก็คุณ snowman ก็ต้องอัพแบลแบบนี้ดิ
แต่น่ารักสู้ของพี่เคนไม่ได้หรอกน่าของพี่เคนน่ากิน
ของพี่เคไม่ได้น่ากินของพี่เคเหมือนชินจัง <laughs> นี่ไงดูดิคนนี้เขาก็วาดกล่องของขวัญกับต้นคริสต์มาสเหมือนกันนะ
อุ้ยเข้าเซตกับพวกเราพอดีเลย
พอดีเลยเรามาธีมคริสต์มาสเหมือนกันเลยเนาะ
ดูน้องยาดาสิเขาเพิ่มกล่องของขวัญขึ้นมาด้วย น่ารักเชียว
อ๋อใช่ใช่เห็นละเห็นละอ๋อใช่จ้าเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ map ที่2กันเลยเนาะ map ที่2ค่ะเราจะไปตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ใน map Brookhaven กันต่อนะ Jingle Bell Jingle Bell Jingle all the way เดี๋ยวกันนะ คนข้างๆแล้วนี่มันเหมือน snowman ชะมัดเลยเอ้ยทำไมไม่มาตามนัดเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
จุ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 
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยเสียงอะไรจุจุจุ
ไม่เห็นไม่เห็นแถวนี้ไม่มี
เฮ้ย <laughs> พี่เคนกลายเป็นต้นคริสต์มาสไปแล้วเหรอ
ใครว่านี่ไม่ใช่พี่เคนนี่คือต้นคริสต์มาสต่างหากเล่าเขาขี่คอไหนดีขี้เกียจเดินอ่ะ
สบายไหม
นุ่มจุงเบย
เดี๋ยววันนี้เขาจะพาพี่เคนไปตกแต่งบ้านของเรากันนะ
เอาหลังไหนดีอะผ่อนกี่บาทน่ะ
หลังแบบนี้ก็ดูโปร่งดีนะแต่เขาไปดูดิว่าเราตกแต่งอะไรได้บ้าง
ว้าวว้าวว้าวดูสิแพทใหม่ล่าสุดเขามีเทศกาลทีมวันคริสต์มาสด้วย
ดูสิใน Brookhaven น่ะบ้านแต่ละหลังอ่ะเขาก็จะมีลายคริสต์มาสเป็นของตัวเองด้วยนะ
โอ้ยมีอมยิ้มให้กินด้วยอ่ะขอกินอันนึงเดมหยิบไม่ได้อ่ะ
มี lollipop ให้กินด้วยนะ
มากินหน่อยมากินหน่อย
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ว้าว แผลบแผลบแผลบโปจิตากิน lollipop หน่อยไหม
อีถ้าพี่เคนหันหลังนี่ไม่รู้นะเนี่ยหันหลังนึกว่าต้นคริสต์มาส <laughs> รู้สึกเหมือนกับว่าบ้านหลังเนี้ยเขาตกแต่งเกือบเสร็จแล้วนะเราก็มาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก็แล้วกันเราอยากได้แบบว่าตรงนี้จะมีกล่องของขวัญอยู่ตรงนี้นิดนึงเนาะเฮ้ยพี่เคนอย่าบอกนะว่าพี่เคนจะแจกเงินวันคริสต์มาสนะ
เนียนปะล่ะ เฮ้ยใครดูมิสเตอร์บีทเปล่าใครมาวันฮาโลวีน trick or treat นะเขาจะแจกตังค์ด้วยเพราะฉะนั้นใครมา Merry Christmas เราก็แจกตังค์มั่ง
พอดีหมดตูด
<laughs>
<laughs> หมดตัวพอดี <laughs> พี่เคนเดี๋ยวเขาว่าเรามาตกแต่งหน้าบ้านเพิ่มมาเราใส่ไฟสปอตไลท์ลงไปหน่อยดีกว่า
อ๋อหอตกลงนี่มันวันคริสต์มาสหรือจะจัดคอนเสิร์ตกันแน่เนี่ย
เฮ้ยคริสต์มาสมันขาดไฟสปอตไลท์ไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไฟสปอตไลท์ของเราเนี่ยให้เป็นสีแดงกับสีเขียวดีกว่าแล้วก็พี่เคนเขานึกอะไรเด็ดๆออกแล้ว
อะไรเหรอ
เดี๋ยวเราจะมาเปิดร้านขายของกันหน้าบ้านยังไงล่ะแล้วเราก็ชวนลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยมาซื้อของที่ร้านเราดีมาก
โอ้ว้าวว้าวกำลังหิวพอดีเลย
เฮ้ยเขาไม่ขายไม่ได้ไปกินเอง
อ้าวเหรอ <laughs> ว่าแย่จัง
อันนี้ก็จะกินอยู่นั่นแหละใครมาซื้อของที่ร้านเราเราแถมเงินให้ด้วยข้างนอกมันร้อนน่ะเดี๋ยวละลายแล้วอ่ะมาแช่แข็งตัวเองฟรีซแป๊บนึงนะ
ฮะนี่มันอะไรกันเนี่ยบรีหนาว
นี่มันห้องแช่แข็ง
เฮ้ยออมอยู่เข้าไปได้ยังไงไปดีกว่า
ก็เขาเป็น snowman เขาก็อยู่ได้ดี
โอ้ยเกือบแข็งตายเอา
เดี๋ยวล้างมือแป๊บนึงนะเขาว่าเราไปเยี่ยมเพื่อนกันดีมากเขาบอกว่าเพื่อนข้างบ้านของเราน่ะเป็นคุณครูด้วยนะเขากำลังเปิดสอนในโรงเรียนด้วยแหละ
เราแอบไปเซอร์ไพรส์เขากันดีกว่าเขาต้องไม่เห็นเราแน่ๆเลยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวจมน้ำ
ตกน้ำหน้าโรงเรียน <laughs> เฮ้ยดูดิ
เฮ้ยเขาไม่เห็นเรา
นี่โรงเรียนอนุบาลเหรอ
Trick or treat
แล้ว คุณครูอยู่ไหนอ่ะไม่ใช่ Trick or Treat Merry Christmas
เฮ้ยอ้อมหลบก่อนหลบก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเล่นซ่อนแอบกันนะเราจะแกล้งเป็นต้นคริสต์มาสแล้วก็มาตั้งอยู่แถวๆเนี้ย
นะเขาอยู่ตรงโน้น อย่างเนียนเลยเขาต้องไม่รู้ตัวแน่ๆ
ดูซิว่าคนในบ้านเนี่ยจะมีใครส่งกระแสหรือเปล่า น้องเขาไม่ส่งกระแส
เขาบอกตัวอะไรเนี่ย
เขาบอกรู้อยู่แล้วว่าเป็นคน เขาเป็นคุณครู
เนียนปะล่ะดูดิติดกำแพงเลย
เจ้าของบ้านเป็นคุณครู <laughs> คุณครูใส่จุงกระเบนด้วยนะเห็นเปล่า
เซอร์ไพรส์แด่ตกใจไหม
น้องบอกว่าเฮ้ยเจ้าตัวประหลาดนี่เข้ามาในโรงเรียนได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะโดนทำโทษนะเขาก็กลัวแล้วค่ะคุณครู
โอ้ก็ตอนครับคุณครูไม่ได้ตั้งใจครับ
เรามา Merry Christmas คุณครูเฉยๆนะคะแล้วหลังจากที่เราไปเยี่ยมเพื่อนบ้านกลับมานะเราก็กลับมาที่บ้านของเราเรากะว่าจะมาขายของต่อเนาะ
โอ้โหดูสิลูกค้าอยู่เต็มหน้าร้านเราเลย
ไม่เห็นมีสักคนนั่งตบยุงอยู่เนี่ย
อ้าวเฮ้ย <laughs>
<laughs> เอาเรียกเข้ามาเจ้าเรียกเข้ามาใส่ไหม cotton candy อร่อยอร่อยนะจ๊ะ
น้ำเลมอนเนตคั้นสดๆจากไร่เลยครับเชิญทางนี้ครับ
พี่เคนเขาว่าเราต้องไปเชิงลุกอ่ะลูกค้ายังไม่มาเลยอ่ะเฮ้ยพี่เคนเขาเห็นเหยื่อแล้วเหยื่อเดินมาแล้วสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับรับน้ำเลมอนไหมครับ
อันนี้มี cotton candy ใส่ไหมนะคะกับน้ำเลมอนเนดคุณลูกค้าจะรับอะไรดีคะ
ทางนี้อร่อยกว่านะครับ
เดี๋ยวเราต้องพิมพ์ถามน้องก่อนสวัสดีจ้ารับใส่ไหมไปกินไหมจ๊ะ
รับน้ำเลมอนเนตเย็นๆสักแก้วไหมครับ
เขาบอกว่าชิมแล้วอร่อยมากเลยนะคะคุณลูกค้า
เฮ้ยแต่ถ้ามาสองคนอย่างนั้นน่ะก็ต้องกินทั้งสองอย่างอะสิเห็นป่ะเขามีนูบมาด้วย
เดี๋ยวเราจะแถมให้ลูกค้านะวันนี้เป็นวันคริสต์มาสเราจะมีโปรโมชั่น1แถม1เอ้ยลูกค้าบอกว่ารับหมดเลยค่ะ
ว้าวขายดีขายดี
เร็วเข้าพี่เคเร็วเข้ารีบขายเร็วรีบขายเร็วลูกค้ากำลังตัดสินใจซื้อแล้ว
ก่อนเขาจะเปลี่ยนใจนะ
เราต้องรีบปิดการขาย <laughs> ไอ้ลูกค้าชิมแล้วลูกค้าเขาคงจะไม่พ่นออกมาใช่เปล่าน้ำเลมอนเนดของพี่เคนเนี่ยมันเปรี้ยวเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
อุ้ย ของพี่เคอาจจะอร่อยอุ้ยลูกค้ามาอีกคนแล้ว
ลูกค้านี่เหมือนลูกเลย <laughs> เอ้าลูกค้าไปแล้วอ่ะ
เอายังไม่ทันมากินน้ำเราเลย
พี่เคนปล่อยให้ลูกค้าไปได้ไงอ่ะ
ก็จะตกใจชุดอ้อมนะหากล่ะ
เขาว่าตกใจพี่เคนมากกว่านะโอ้โหแต่คนนี้เขาตลกบริโภคหรือเปล่าวะ
โอ้เขากินใหญ่เลยถ้าทางจะอร่อยนะ
เขากินไม่หยุดเลย
<laughs> ไม่แบ่งหนูกินเลย
เดี๋ยวเราก็จะลองให้สายไหมน้องคะไปกินเลยนะถ้าทางน้องเขาจะชอบกินสายไหมนี่เนี่ย
อุ้ยคุณลูกค้ากลับมาแล้ว
รับเลี้ยงหนูหน่อยได้ไหมคะเอ้าดีๆก็ได้ลูกเฉย
อาจี
งั้นก็ต้องรับเลี้ยงอะดีขอสักขนาดนี้ตอนนี้ลูกค้าของเราอีกคนนึงก็จะเป็นลูกของเราด้วยนะ
อย่างนี้ก็เป็นแพ็กเกจบังคับมาดิอันนี้เอาน้ำมะนาวไปกินเลย
เดี๋ยวเราต้องถามลูกก่อนว่าลูกเราเนี่ยอยากจะกินน้ำเลมอนเนดฝีมือของพ่อเขาหรือเปล่า
ของมันแน่อยู่แล้วว่าต้องอยากกินมากกว่าสายไหมอยู่แล้วน่ะ
ลูกบอกว่าอีทำไมน้ำเลมอนเนดเค็มจังเลย
อาจีเอ้ยล้างมือแล้วนะเมื่อกี้อาจจะเผลอใส่รสดีเยอะเกินไปก็ได้
เพราะว่าใส่น้ำปลามากกว่ามั้ง <laughs> ดูสิลูกของเราใส่ชุดจุงกระเบนด้วยนะเราให้ใส่ไหมลูกก็กินดีกว่าโอ้โหใส่ไหมนี่ใหญ่กว่าหัวลูกเราอีกอะเนี่ยเฮ้ยอุ้มลูกไปด้วยแล้วลูกก็กินสายไหมไปด้วย
นี่มันคดีฆาตกรรมชัดๆเลย
อันนี้นอนกินไม่สำลักเหรอลูก
พรุ่งนี้ออกข่าวหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งแน่นอนว่าสายไหมติดจมูกตุย
น่าจะติดคอตุย โอ้โหเดี๋ยวกันนะลูกนะ เราจะไม่นอนกินใช่เปล่า เราจะต้องยืนกินหรือนั่งกินใช่ไหมลูกบอกว่าความสามารถพิเศษสามารถนอนกินได้ <laughs> ก็โอเคจ้าวันนี้เราก็วาดรูปแล้วก็เล่น Brookhaven ไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย